สีชมพูนูดมาอีกแล้วค่ะ มันไม่ได้ตัวเดียวกันนะ ลูกค้าสั่งตัดทุกวันเลยค่ะ แล้วก็สั่งตัดวันหนึ่งหลายตัว สีนี้มันเป็นสีที่หายากแล้วก็เป็นสีที่สวยจริงๆเลยค่ะ ดูค่ะ แล้วดอกมันเป็นลายดอกโบตั๋นสวยมากนะคะ ก็ผ้าอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่สองร้อยบาท ถ้าใครอยากได้ผ้าไปตัดกับช่างประจำนะ ราคาสองร้อยบาท ผ้ากว้างสองเมตรนะคะ ฟังเปรี้ยวดีๆนะ แล้วก็ถ้าใครตัดกับเปรี้ยวก็สั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ทรงนี้จะอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ทางร้านตัดอัดกาวไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ถ้าใครอยากตัดก็รอหนึ่งอาทิตย์นะคะ รับส่งสินค้าได้เลยนะ ส่งไซส์วัดตัวแบบพอดีมานะคะ แล้วก็ สั่งตัดได้เลยทรงไหนก็ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ